คลิปก็คลิปมาใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเรากำลังนี้นะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะขอนี้ อ่าฮะ ให้กับโบยโบยบิวนี่นี่ คลิปกำลังลงนะคะทุกคน ไปดูกันได้นะคะ แอปยูทูบเบอร์ไม่มีโฆษณาค่ะ แต่มันเล็กเว้ยทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ
ได้ยินไหม
วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องซุกสิบสามพี่ปอจะไปไหนคะเนี่ย
เนาะ
เราจะไปเที่ยวปราสาทกันโดยใช้เป็ดน้อยฟุ้งฟิ้งสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ เข้ากับบรรยากาศเจ้าหญิงน่ารักอย่างเรานะคะนี่
พอ
เจ้าหญิงก็ต้องไปปราสาทพระราชวังอะ
นี่นะคะทุกคน หลังคลิปนี้มีโดนมือแล้วก็มีร้องไห้นะคะทุกคนแต่ตะกี้หนูน้ำตาแตกนะ
เดี๋ยวเราจะไปนะจ๊ะไปทางนี้ก่อนทางอื่นคนเข้าไปกันเยอะแล้วแล้วก็
จ้ะ
จะไปทางนี้เลยจ้า โอ้โห
ฉันจะต้องปิดการแจ้งเตือนหน่อยละห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วิ่งแล้วมันเหนื่อยขอขี่เอ่อขี่เป็ดนิดนึง จะบอกว่าเป็ดมันน่ารักมากเลยอะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะจ๊ะ
แต่ต้องให้ปิดการแจ้งเตือนแล้วใช่ไหม
วันนี้เราก็จะเข้าทางนี้กันนะคะทุกคน
ก็ปิดแล้วป่ะเอาปิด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 โอเคปิดละ
ทางไหนก็ได้มันมีหลายทางแต่พี่ปอว่าพี่ปอจะเข้าทางนี้ละค่ะ
ถ้าเกิดสำหรับทุกคนปิดแล้วคนที่โทรมาบ่อยนะคะ แล้วมันจะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ปออยากจะ
ต้องยกเลิกการปิดแจ้งเตือนแล้วปิดใหม่นะคะ
เปลี่ยนเออปราสาทให้มันเป็นแบบหวานแหววสีชมพู แต่ดูจาก สภาพขนาดแล้วโอ้โหรับรองอ้วกแตกแน่นอน ดูดิใหญ่มาก ใครทำได้นี่คือแบบ อือหือไม่รู้จะพูดยังไงไม่พูดดีกว่า
เราทำลายหลักฐานเรียบร้อยแล้วไม่ได้อยู่แน่นอน
ไม่พูดดีกว่าคือคงต้องว่างมากๆนั่นแหละ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย สุดยอดเลยอะทุกคนมันสวยมาก ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย คิดว่าต้องมีคนตกแต่งแน่นอนนะ ชัวร์ป้าบป้าบป้าบเลยอะเออ มันมีอะไรอัปเดตอีกไหมอะ ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
เนาะแต่ว่ามันต้องมีอีกแหละ มันต้องมีแบบว่าย่อยเข้าไปอีก ย่อยเข้าไปอีก เออ เดี๋ยวค่อยดู นี่เดี๋ยวพี่ปอจะมาให้ดูนะว่าอัปเดตบนโต๊ะอาหารเนี้ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลยอะ่ะ คืออัปเดตอะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คืออาหารใหม่มาโหยดูดิ น่ากินมากเลยอะทุกคน อันนี้อะไรอะสเต็กหรือเปล่าไม่รู้นะ น่ากินมากเลย บอกไว้ก่อนนะ ใครจะมาที่นี่ต้องพกตังค์มาเยอะๆนะ
อืม
ติดตัวมา สองพัน นี่คือไม่พอแน่นอน อาหารแพงเวอร์อะเอ้ยอันนี้น่ากินนะทุกคน
หนึ่งร้อยอ่ะพี่ ล้านเหรอครับพี่ปอแพงเกิน
ข้าวหน้าห่ออะไรนะ <laughs> ข้าวหน้าห่อ ข้าวห่อไข่หรือเปล่าโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเออพี่ปอก็ได้เงินมาประมาณสองหมื่นนะไปหามาแถวแถวบ้านนั่นแหละ เยอะแยะอุ้ยดูดีได้กินเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหชอบเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง อธิบายไปก็น้ำลายไหลไปหิวข้าวมาโอ้ยดูอันนี้ดิชอบมากเลยอะอะไรเนี่ยช็อกโกแลตเป็นอะไรเนี่ยไอติมเหรอ
อืม
หิวเลยอะนี่อะไรโอ้โห ของกิน
คือทุกคนจะไม่เห็นฉากที่เราร้องไห้ไว้ทุกคน
โอ้ยหิว
คือมันเป็นน้ำนางชาวบ้านคือเราไม่อยากร้องไห้ดู
คือมันมีประมาณกี่อย่างอะแปดเก้าอย่างดูดิเยอะมากเลยอะ ให้ทุกคนหิวตามพี่ปอ <laughs> เราจะรีวิวอาหารกันนะคะทุกคนนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะมั่วเดาเดา
อืม
มันมีชื่อบอกแหละแต่จำไม่ได้นะ ดูดิโอ้โหเยอะมากเลย โอ้ย
จ๋ามากทุกคน
จะกินหมดสงสัยล้มละลายแน่นอนอย่างละพันห้าหรือสองพันนี่แหละแพงอยู่โอ้โหข้างนอกก็แค่ร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
ไปละค่ะบ๊ายบายทุกคน
<laughs> โวยวายโวยวายตังไม่พอไงตังไม่พอ เอามาสองหมื่นจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อผุอีกเออตังไม่พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆหน่อยสิว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าของเดิมอ่ะ เยอะมากเลยอันเก่ามันจะเป็นแบบว่า เป็นบ้านคนรวยใช่ไหมเออเป็นบ้านคนรวยอ่ะแบบรวยมากๆอ่ะอันนี้คือพระราชวังเลยอะนี่มันคือ มันคือวังเจ้าหญิงเลยอะทุกคนเดินวันหนึ่งอะพี่ปอก็งงเนี่ยเดินซ้ายเดินขวาเดินงงมากเลยอะ มันกว้างแบบไม่รู้จะกว้างไงโอ้ยตรงนี้ตกแต่งไงไม่ตกแต่งหรอก
มาแล้วทุกคน มาละมาละเมื่อกี้แม่โทรมาในเครื่อง
งงเอาทหารมาวางไหม หรือว่าเอาดอกไม้มาวางปลูกเป็นสวนอืม เจ้าหญิงอะไรยังนึกไม่ออกเลยดูดิเจ้าหญิงหลงวังจ้าหาหาวังตัวเองไม่เจอตอนนี้ก็คิดว่ามันมีอะไรบ้างอืมโอ้โหดูดิ
อือหือ
พอหนีท่านพ่อท่านแม่เสด็จพ่อเสด็จแม่ <laughs> เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็มา <laughs> ลิเกมากเลยตอนนี้ โอ้ยเสด็จพ่อเจ้าหญิงแล้วอันนี้เจ้าหญิงแล้วเออใช่เสด็จพ่อเพคะโหยหญิงหาทางกลับห้องไม่เจอค่ะ <laughs> หญิงหาทางกลับห้องไม่เจออยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหหญิงเสียงเหมือนกระเทยมากเลยค่ะตอนนี้โอ้ยดูดิตรงนี้ไปไหนเนี่ย เออไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้คืออะไร ไปไหนอะอ๋อ
เราไม่เข้าใจนางเลยเว้ย
ทางออก เราจะหนีออกจากวังอือน่ารัก
ว่าทำไมนางต้องเมินเราด้วย
ใช่ไหม
แค่บอกก็เพราะว่าเองได้รับแล้วแต่มันอาจจะไม่เข้าก็ได้
โอ้ย เหนื่อยอันนี้ก็ไม่รู้มาอยู่ตรงไหนแล้วนี่ที่
แต่นางกลับโอ๊ยแสดงว่าเอ็นเข้าแล้วมั้งมันเหมือนตะโกนใส่เสียงดังให้มันปิดสายไปเลยมันไม่ใช่อ่ะ
รับประทานอาหาร อันนี้อะไรอุ้ยห้องอาบน้ำหรอโอ้ยเจ้าหญิงต้องอาบที่นี่เจ้าหญิงต้องอาบน้ำที่นี่มันดูสดชื่นและอลังการมาก
มันไม่ใช่เลยต้นน้ำ
สำหรับใครที่เล่น iOS อ่ะ
เขาขอให้ผู้ติดตามเองลดลงเหลือแค่ศูนย์นะ
iPhone อ่ะคือมันยังไม่อัปเดตรอก่อนนะคะทุกคนเห็นใจมากเลยอะดูเพื่อนๆดูพี่ปอไปก่อนแล้วกันนะเอ้ยดูพี่ปอนั่นแหละ
เขาบอกในคลิปนี้ เขาไม่ยอม
และอีก สามสี่ วันเจอกันไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตเร็วหรือเปล่าใครเอ่อเล่น iPhone พิมพ์บอกพี่ปอด้วยว่ามันอัปเดตกี่วันมันถึงอัพ
ทุกคนอย่าลืมนะคะซากุระมีอัปเดตใหม่มาแล้วนี่นะ
บอกด้วย อ้อยดูสิ นี่ อ๋อนั่งเล่นชมนกชมไม้ ละครเรื่องอะไรอะเรื่องเนี้ย เรื่องอะไร เจ้าหญิงอะไร เจ้าหญิงอะไรคะทุกคนอืมนั่นน่ะสิเจ้าหญิงอะไรมีน้องๆบางคนพิมพ์มาบอกว่าพี่ปอคะนางสิบสองนะคะพี่ปอโอ้โห
อืมไม่เอาเลย
เจ้าหญิงคนเดียวก็แบบว่าไม่ไหวแล้วว่าให้มีนางสิบสองด้วยอะทุกคน แล้วแบบว่ามีห้องนอนกี่ห้องใครสำรวจแล้วพี่ปอสำรวจแล้วนะ เจอห้องเดียวเองอะ หรือว่ามีอีกอะคือเดินแล้วงงมากเลยขนาดบ้านหลังเล็กๆพี่ปอ พี่ปอยังเดินหลงเลยอะแล้วนี่หลังใหญ่โตมโหฬารพี่ปอจะไม่หลงได้ไงอะเออคือแบบวนแล้ววนอีกนะสงสัยต้อง mark ไว้ก่อน ตรงนี้นะ mark แล้วพี่ปอพี่ปอเดินแล้วนะคะ ตรงนี้เอออะไร
อะไรอ่ะ จบแล้วเหรอ โอเคบ๊ายบายทุกคน